ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันประมาณการเรียกเก็บเงิน โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่บัญชี สอง การจัดการสัญญา ประมาณการเรียกเก็บเงินครับ สำหรับฟังก์ชันประมาณการเรียกเก็บเงิน จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในกรณีที่ในบรรดาสัญญาที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการ ให้รวมเฉพาะจำนวนเงินที่มีหน่วยเรียกเก็บเงินเหมือนกัน และสร้างใบแจ้งหนี้โดยประมาณครับ โดยก่อนอื่นจะต้องมาสร้างในส่วนของใบประมาณการเรียกเก็บเงินกันก่อน โดยให้คลิกมาที่เมนูสร้างใบประมาณการเรียกเก็บเงิน คลิกที่ปุ่มสร้าง เอฟ สอง ฟิลด์ที่บังคับว่าจะต้องระบุข้อมูลคือเดือนที่จะเรียกเก็บ และหน่วยที่เรียกเก็บ ให้ระบุข้อมูลใน สอง ฟิลด์ประเภทดังกล่าวให้เรียบร้อย แล้วกดบันทึกได้เลยครับ เมื่อกดบันทึกแล้ว ระบบจะให้เลือกรายการสัญญาที่ต้องการจะเรียกเก็บแบบนี้ ให้เลือกรายการสัญญาดังกล่าวแล้วกดที่ปุ่มใช้ จะมีรายละเอียดแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ หากตรวจสอบแล้วไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไข ก็สามารถกดสร้างเป็นชุดได้เลยครับ หลังจากสร้างเอกสารใบประมาณการเรียกเก็บเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น หากต้องการจะพิมพ์รายการดังกล่าว ก็ให้มาที่เมนู พิมพ์ใบประมาณการเรียกเก็บเงิน เลือกรายการสัญญาที่ต้องการจะพิมพ์ และคลิกที่ปุ่มพิมพ์ได้เลยครับ หรือหากต้องการจะส่งอีเมลไปยังลูกค้า ก็สามารถทำได้ผ่านการคลิกที่ปุ่มอีเมลครับ ส่วนที่เมนูสถานะใบเรียกเก็บเงินคงค้าง จะเป็นเมนูที่แสดงรายการของใบเรียกเก็บเงินที่ยังไม่ได้ถูกสร้างหรือถูกดำเนินการนั่นเองครับ หากคลิกเข้ามาที่รายการดังกล่าวแล้ว ก็จะพบเอกสารสัญญาที่ยังไม่ได้มีการสร้างใบประมาณการเรียกเก็บเงินแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ